สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็มาพบกับปุ้ยในรอบกระบะ สายอึดสายทนเนาะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างแล้วก็ที่สำคัญราคาจับต้องได้ พามาดูเป็นกระบะไททันนะคะ ตัวนี้ Mitsubishi Triton เครื่อง สองจุดห้า Mega Cab เนาะเป็นตัวยกสูงเป็นแคปยกสูงปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่องดีเซลเนาะ วี จี Turbo ปี สองพันสิบสี่ ราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทคันนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด หน้าตาของเขาหน่อยเนาะตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ กระจังหน้าไฟหน้าทุกอย่างไฟตัดหมอกครบ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ อันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานเลย นี่อันนี้ให้ดูไปก่อนเนาะ สำหรับคันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มสำหรับลูกค้าประวัติดีเครดิตดีเนาะจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กโรงงานยางใหญ่ยางใหม่เลยนะคะ ยางใหม่ทั้งหมดสี่เส้นเลยเนาะ ไล่มาเรื่อยๆเนาะในส่วนของไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้าง มีขอบยางประตูมือจับโครเมียมกันกระแทก บันไดข้างคือทุกอย่างเขามาพร้อมหมดแล้ว นี่เลยค่ะ ไฟโลโก้ทุกอย่าง ไฟเบรกนี่ทุกอย่างมีครบหมด คือไม่หลุดไม่ลอกไม่แตกไม่หักรถพร้อมใช้งานจริงๆและที่สำคัญคือไม่เคยบรรทุกหนักนะคะ อันนี้คือวิ่งใช้ในครอบครัวใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้แม็กไลเนอร์ของเขาจะเป็นแม็กไลเนอร์ที่ออกมาจากโรงงานออกมาจากโชว์รูมป้ายแดงเลยเนาะก็จะเป็นมิตซูอยู่นี่เลยค่ะมิตซูมอเตอร์แล้วก็ทุกอย่างของเขาจะเป็นของที่ออกมาจากโรงงานแท้ๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นจอ ของเขาอันนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะแล้วก็แอร์ยังเป็นแอร์ manual ปรับมืออยู่วิทยุของเขาอันนี้คือลูกค้าติดมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เลย คอนโซลของเขาก็จะดำตัดตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมเงินเงินเนาะอันนี้ก็ โหภายในสะอาดเรียบร้อยดูดีมาก นี่เลยทุกอย่างใช้งานได้จริง ไม่มีแตกไอ้ชำรุดนะคะ นี่เลย หัวเกียร์ที่วางของทุกอย่าง อันนี้ถุงเกียร์ให้ดูค่ะ รถปี สองพันสิบสี่ ถุงเกียร์ยังหนาแล้วก็ไม่มีขาดไม่มีลุ่ย ดูแลดีมากๆ ที่เก็บคงเก็บของเนาะทุกอย่าง นี่ค่ะ ใช้งานได้จริง เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังดำ อันนี้ก็คือสไตล์มิตซูบิชิอยู่แล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบาะหนังดำ เบาะหนังครีมเนาะ แต่ตัวนี้คือโอ้โห ไฟหลังคงหลังคาคือสะอาดเรียบร้อย คือขึ้นมาแล้วคือมีฝุ่นมีอะไรคือเขาดูแลดีมากๆเนาะ แล้วมีทั้งพรมกระดุมด้วย คือติดเข้ามาแบบสองชั้นเลย สำหรับลูกค้าที่หารถกระบะไว้ใช้งานแล้วราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเนาะ ผ่อนสบายๆ ลูกค้าอาชีพ คือซื้อได้ทุกอาชีพ รายได้เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนาะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วแคปของเขาก็ค่อนข้างที่จะกว้างและก็นั่งสบายเนาะ
ก็จะเป็นแคป อาชีพ
ทุกอย่างภายในตัวรถสมบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากเจ้าของเดิมเขาเลยนะ เดิมๆจากเจ้าของเดิมเขาไม่ว่าจะเป็นภายในคอนโซลด้านหน้าหลังคาหรือว่าเป็นเบาะ ด้านด้านห้องเครื่องเขาเนาะห้องเครื่องของเขาโอ้โหสะอาดเรียบร้อยดูดีมาก พร้อมใช้งานเลยก็สำหรับคันนี้ถ้าใครที่หาอยู่นะ อันนี้เป็นสภาพเดิมๆไม่ได้ทำอะไรมาก่อนเลย ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องรถเดิมเนาะทุกอย่างหม้อนงหม้อน้ำ ห้องเครื่อง เบอร์โทรนะคะทิ้งท้าย ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม สำหรับลูกค้าที่มองหารถยนต์มือสองเนาะก็อย่าลืมโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ โทรหาปุ้ยได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ